พี่ครับพี่ครับจะหาซื้อ RAM เราควรเลือกความจุหรือ bus speed ก่อนดีอะครับ เอางี้นะน้องถ้าให้พูดตามหลักความเป็นจริงเลยเนี่ยเราควรเลือกความจุก่อน เพราะถ้า RAM ไม่พอเนี่ยเครื่องจะช้าอย่างแน่นอนทำให้การเปิดโปรแกรมการทำงานพร้อมกันเนี่ยไม่ไหวเล่นเกมกระตุกตัดต่อก็ค้างอีกต่อให้ bus น้อยแต่ความจุเราพอนะ งานก็ยังลื่นไหลไม่กระตุกเพราะมีที่เก็บข้อมูล RAM เนี่ยเพียงพอ แต่ถ้าน้องไม่สนใจนะจะเน้นไปที่ bus ก่อน โดยที่ไม่คำนึงถึงความจุว่าจะพอต่อการใช้งานไหม ต่อให้ bus เร็วติดจรวดแค่ไหน แต่ถ้าความจุไม่พอสุดท้ายตันอยู่ดี RAM ต้องเอาข้อมูลที่เก็บไว้ไม่พอเนี่ยไปพักไว้ที่ เอส เอส ดี hard disk ซึ่ง ไอ เอส เอส ดี hard disk เนี่ยต่อให้จะไวแค่ไหนนะ สุดท้ายมันก็ช้ากว่า RAM อยู่ดีนะ ในเรื่องของความเร็วในการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็ความเร็วในการโอนถ่ายนั่นเอง สรุปแล้วถ้าใครที่ยังฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังงงๆอยู่ฟังผมนะครับ อัพความจุ RAM ก่อน เอาให้พอต่อการใช้งานเรา ถ้าเล่นเกมก็ไป สิบหก กิกถึง สามสิบสอง กิกเลยทำงานเอกสารเบาๆเนี่ย แปด กิกยังไหวอยู่ แต่ถ้าต้องการ multitasking เปิดหลายโปรแกรมอะไรแบบนี้จัด สิบหก กิกไปเลยครับ ส่วนพวกสาย hardcore ทั้งหลายนะ เช่นทำงานหนักเล่นเกมหนักๆ ทู เค โฟร์ เค แล้วก็ยังจะเปิดหลายๆโปรแกรมอีกเนี่ย บอกเลยนะครับ เริ่มต้น สามสิบสอง กิกะไบต์เท่านั้น จบ